สวัสดีค่ะนะคะ เมื่อกี้สัญญาณหลุดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ เมื่อกี้ครูยุ้ยก็ นะคะ แล้วก็คุณตะนะคะ คุยเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์นะคะ ในประเทศออสเตรเลีย พูดง่ายว่าเรียนฆ่าเวลาในขณะนี้นะคะ รอ border เปิดนะคะ แล้วเราก็ไปเรียนสามารถใช้ผลภาษาตรงนี้ต่อเข้า vocational แล้วก็ต่อยอดในการเรียนที่ประเทศออสเตรเลียได้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะคะ เมื่อกี้พูดถึงกรณีที่เรียนที่เมืองไทยเรียนออนไลน์ ตอนนี้นะคะจะเป็น session ในส่วนของไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียเลยนะคะ เดี๋ยวคุณตาอธิบายให้น้องๆฟังได้เลยนะคะ มีภาษาแล้วก็
ค่ะ
vocational course นะคะ
ค่ะได้เลยค่ะค่ะน้องๆค่ะน้องๆน่าจะพอจะรู้จัก Greenwich บ้างนะคะทีนี้พี่ตั๊กขอ ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะอย่าง Greenwich เองเนี่ยนะคะเราจะมีอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะเราจะมีที่ซิดนีย์นะคะแล้วก็ที่เมลเบิร์นนะคะทีนี้ Greenwich เนี่ยนะคะเรามีคอร์สอะไรบ้างนะคะ Greenwich เนี่ยเราจะมีทั้งคอร์สภาษานะคะแล้วก็คอร์ส vocational นะคะคอร์สภาษาของเรานะคะที่ Greenwich เองเนี่ยนะคะในส่วนคอร์สภาษาเรามีหลากหลายคอร์สนะคะครูยุ้ยเรามีตั้งแต่ General English นะคะเรามีคอร์ส Pronunciations เรามีคอร์ส Cambridge นะคะ IELTS English for Vocational English for Business English for Creative Technology นะคะอันเนี้ยนะคะจะเป็นคอร์สเรียนภาษาที่ Greenwich มีนะคะทีนี้เนี่ยนะคะถามว่าน้องๆสามารถเรียนได้ทุกคอร์สไหมนะคะน้องๆที่สนใจสามารถเรียนได้ทุกคอร์สแต่น้องๆค่ะนะคะแต่ละคอร์สของเราเนี่ยนะคะเราอาจจะมีเรื่องของ เรียกว่าเป็น requirement ของระดับภาษาอังกฤษนะคะแต่ในส่วนของ General English น้องๆสามารถเข้าได้ตลอดเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่น้องๆไปเรียนภาษาอังกฤษนะคะสำหรับ Greenwich เองเนี่ยเราจะต้องมีการสอบวัดระดับน้องๆก่อนนะคะน้องอาจอยากจะสอบก่อนที่จะ ที่เมืองไทยก็ได้มาสอบที่ Study Plus นะคะหรือน้องๆจะไปถึงนะคะแล้วค่อยสอบก็ได้นะคะเพราะ Greenwich อย่างที่พี่ตาบอกเมื่อสักครู่ว่าเราเริ่มคอร์สทุกๆวันจันทร์เพราะงั้นเมื่อน้องๆไปถึงวันจันทร์นะคะไปถึงโรงเรียนปั๊บนะคะเราก็ จะให้น้องๆสอบวัดระดับก่อนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะมีอาจารย์เนี่ยมาคุยให้น้องๆฟังว่าโอเคภาษาอังกฤษน้องเนี่ยอยู่อาจจะอยู่ที่เลเวลนี้นะคะอาจารย์ก็จะแนะนำว่าน้องๆเนี่ยอาจจะเรียนคอร์สนี้ไปนะคะทีนี้เรียนไปสักระยะหนึ่งนะคะอาจจะย้ายไปเรียนคอร์ส Cambridge ก็ได้หรือ IELTS นะคะหรือ English for Business หรืออะไรก็ได้นะคะที่ Greenwich นะคะเราจะมีการสอบ placement test ทุกๆสัปดาห์นะคะทุกๆวันพฤหัสนะคะเราจะมีการสอบ test เพื่อวัดระดับภาษาอังกฤษน้องๆให้ทุกๆสัปดาห์น้องๆค่ะน้องๆทราบไหมคะว่า Greenwich นะคะเมื่อสักครู่ที่พี่ตาพูดว่าเรามีคอร์สภาษาอังกฤษนะคะตั้งแต่ GE General English English for Vocational หรือ IELTS ก็ตามเนี่ย นะคะ น้องบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ย ผมต้องไปจ่ายเงินเพิ่มหรือหนูต้องไปจ่ายเงินเพิ่มไหมคะน้องๆไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มนะคะเพราะ Greenwich เนี่ยเราราคาเท่ากันทุกคอร์สเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆไม่ต้องตกใจไปถึงอาจจะไปสอบ test ไป test นะคะอาจจะเรียน General English ไปสัก 4-8 สัปดาห์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่พี่ตาบอกน้องๆไปว่าเรามีการสอบ test ถ้าภาษาอังกฤษน้องเนี่ยอยู่ในเลเวลที่สามารถย้ายไปคอร์สอื่นได้นะคะอาจารย์เนี่ยจะพยายามแนะนำให้น้องๆย้ายไปคอร์สอื่นน้องไม่ต้องไปห่วงเรื่องของการต้องไปจ่ายเงินเพิ่มเพราะราคาเราเท่ากันทุกคอร์สนะคะหรือน้องๆหลายๆคนที่ อยากจะสอบ IELTS อย่างที่พี่ตาบอกเรามีคอร์ส IELTS ด้วยนะคะเรามีคอร์ส English for Vocational นะคะสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะต่อในส่วนของ Greenwich Management College นะคะที่เป็นคอร์ส Certificate แล้วก็ Diploma นะคะค่ะ ค่ะ
อือฮึได้
อันนี้สำหรับภาษานะคะครูยุ้ยค่ะเดี๋ยว
ได้เลย
ค่ะ
อาจจะ ในส่วนของ WU เพิ่มเติมนิดนึงนะคะคือว่าทาง Greenwich เองเนี่ยจะเป็นศูนย์ภาษานะคะซึ่งมีคอร์สที่หลากหลายณขณะนี้จะเป็นคอร์สที่หลากหลายมากที่สุดในประเทศออสเตรเลียแล้วก็ เป็นศูนย์สอบของ Cambridge ด้วยนะคะซึ่งน้องสามารถที่จะเลือกวิชาเรียนนะคะสามารถที่เมื่อกี้พี่ตะบอกละนะคะอยากจะเปลี่ยนใจนะคะไปเรียนคอร์สต่างๆเพราะว่าเขาจะมีภาษานะคะคอร์สต่างๆที่ค่อนข้างหลากหลายไม่ใช่มีแค่ภาษาอังกฤษทั่วไปหรือว่าเรียนภาษาอังกฤษต่อ vocational ซึ่งเขาจะมีภาษาอังกฤษเฉพาะทางนะคะและรวมถึง Cambridge ด้วยอันนี้จะเป็นข้อดีนะคะในศูนย์ภาษาของ Greenwich เองนะคะแล้วก็น้องเนี่ยพูดง่ายว่าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มเพราะว่าราคาภาษาทุกคอร์สจะเท่ากันนะคะอันนี้จะเป็นจุดเด่นของ Greenwich นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากภาษานะคะครูยุ้ยพี่ตาอยากจะแนะนำน้องๆเพิ่มเติมเพราะว่า อย่างที่พี่ตาคุยกับน้องๆหลายคนนะคะครูยุ้ยหลายคนบางทีเนี่ยไปประเทศออสเตรเลียเนี่ย นอกจากเรียนภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยน้องหลายคนก็วางแผนใช่ไหมคะครูยุ้ยอยาก จะเรียนในส่วนของคอร์สที่เป็น Certificate และก็ Diploma นะคะที่ Greenwich เองเนี่ยเรายังมี Greenwich Management College ด้วยนะคะซึ่งในส่วนของ Greenwich Management College นะคะเรามีตั้งแต่ Certificate 2 นะคะ Certificate 3 ทางด้าน Business นะคะแล้วเราก็มี Certificate 4 ทางด้าน Business เรามีในส่วนของ Leadership Management นะคะ Project Management นะคะ Marketing Communication นะคะตลอดไปถึงคอร์ส Diploma นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องโรงเรียนที่ Greenwich นะคะจบภาษาอังกฤษจากเราเลเวลภาษาอังกฤษนะคะสามารถที่จะไปต่อในส่วนของ Certificate หรือ Diploma ได้คุณยุ้ยคะน้องๆไม่ต้องกลับไปสอบ IELTS นะคะน้องๆสามารถเอาคะแนนภาษาอังกฤษนะคะไปเข้าคอร์สของ Greenwich ได้เลยนะคะครูยุ้ยทราบไหมคะว่าที่ Greenwich เองเนี่ยเรามี partner ด้วยนะคะนอกจาก จะมีแต่ที่ Greenwich Management College แล้วเรายังมี partner หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องๆที่ สนใจอยากจะต่อในส่วนของ Bachelor Degree นะคะจบ Greenwich Management College อาจจะจบ Diploma of Business นะคะแล้วหลังจากนั้นเริ่มมี plan อยากจะต่อในส่วนปริญญาตรีนะคะบางมหาลัยนะคะสามารถยอมรับนะคะคอร์ส Diploma of Business ของเราสามารถเอาคะแนนนะคะวิชาที่เรียน transfer ไปเรียนต่อ Bachelor Degree ได้เหมือนกันนะคะหรือน้องบางคนนะคะครูยุ้ยที่จบภาษาอังกฤษจากที่ Greenwich English College นะคะอาจจะไม่ได้ต่อ Management College บางมหาลัยนะคะโทษทีค่ะบาง college เช่น TAFE นะคะ William Angliss นะคะหรือ TAFE New South Wales นะคะหลากหลายที่เลยค่ะครูยุ้ยอาจจะเดี๋ยวอาจจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้ครูยุ้ยอีกทีนึงเผื่อครูยุ้ยจะแปะไว้ให้น้องๆหลังจากเราทำไลฟ์เสร็จนะคะน้องๆจะได้ทราบว่า partner ของเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะคะก็คือน้องๆเนี่ยอาจจะเรียนที่ภาษาอังกฤษจากเราแล้วอาจจะไม่ได้ต่อบางคนอาจจะไม่ได้ต่อทางด้าน business อาจจะ management college นะคะถ้าสนใจโรงเรียนอื่นที่เป็น partner กับเราน้องๆก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปสอบ IELTS
ค่ะ
นะคะครูยุ้ย
ค่ะได้เลยอันนี้ขอเพิ่มเติมจากอันเมื่อกี้จะที่ไลฟ์สดอันแรกนะคะที่หลุดไป อันนี้จะพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติน้องไม่อยากเสียเวลานะคะสามารถที่จะเรียนในประเทศไทยก่อนนะคะเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์และใช้ผลภาษานี้ไปเรียน vocational course นะคะสำหรับอันนี้เพิ่มเติมนะคะสำหรับเด็กจบม.6 ก็สามารถที่จะเรียนได้ด้วยเรียน diploma หลังจากนั้นเนี่ยไปต่อยอดอย่างเช่นสมมติน้องลง diploma business สามารถที่จะโอนหน่วยกิตตรงเนี้ยพูดง่ายๆว่าไปเรียนต่อนะคะ continue เป็น pathway ต่อเข้ามหาวิทยาลัยที่ในประเทศออสเตรเลียที่นะคะที่เขามี contract กับทาง Greenwich นะคะที่ management เนี่ยนะคะ GMC เนี่ยสามารถที่จะพูดง่ายๆว่าปีแรกนะคะไม่ต้องเรียนประมาณนี้นะคะแล้วก็โอนเข้าประมาณปี 2 แล้วก็เรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียได้เลย อันนี้จะเป็นข้อดีสำหรับเด็กที่อยากจะเรียนปริญญาตรี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องไม่อยากจะเรียนปริญญาตรี จบปริญญาตรีแล้วอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ
ใช่
เกี่ยวกับทาง ธุรกิจ leadership หรือ management ต่างๆ ที่เป็นใบ cert นะคะ ในส่วนของ Greenwich นะคะ ก็มีคอร์สต่างๆ ที่รองรับความต้องการของน้องๆนะคะ ตรงนี้ในส่วนของ IELTS ก็คือไม่ต้องสอบนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้พี่ตาบอกน้องๆแล้วว่าภาษาอังกฤษไม่ต้องสอบ สามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษเป็นแพ็กเกจได้เลย
ได้เลย
ถ้าเกิดจะไม่ให้เสียเวลาคือเรียนภาษาอังกฤษจากเมืองไทยไปได้เลย ทีนี้คำถาม inbox มาค่ะ มีคนคลิกไลน์กันเต็มเลยทีนี้คุณตา
ค่ะ <laughs> ขอบคุณ
พี่ตาคะ ทีนี้มีน้อง inbox มานะคะ ในกรณีนะคะ น้องเรียนม.6 นะคะ เรียนม.6 กำลังเรียนม.6 ที่เมืองไทย อยากจะเรียนภาษา
ค่ะ
ที่ของ Greenwich นะคะ สามารถเรียนวันเสาร์อาทิตย์ได้ไหมที่เป็นออนไลน์
Finish ได้ค่ะครูยุ้ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าคอร์สของออนไลน์ของเราเนี่ยนะคะมีหลาย
อืม
time zone มากๆนะคะแล้ว time zone ที่เหมาะสำหรับประเทศไทยเนี่ยนะคะก็จะมีในช่วงวันเสาร์ด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะขออนุญาตส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณยุ้ยอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะเราจะมีตารางแล้วก็เผื่อคุณยุ้ยจะได้แปะไว้ให้น้องๆในลิงก์นะคะเผื่อน้องๆที่สนใจนะคะแต่บอกได้เลยว่าเรามีตารางที่ค่อนข้างเหมาะกับนักเรียนพอสมควรนะคะไม่ได้ตื่นเช้าเกินไปนะคะอาจจะเป็น
อืม ได้เลย ได้เลย อื ม
ช่วงวันเสาร์นะคะช่วงบ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูยุ้ยนะคะให้น้องๆได้เรียนประมาณ
โอ้มีคนคลิกไลค์เลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะโอเค
<laughs> มีคนคลิกไลค์มาด้วย
น่าสนใจนะคะคอร์สออนไลน์เนี่ยนะคะเพราะว่าน้องๆจะได้เรียนกับเพื่อนต่างชาติเลยค่ะครูยุ้ยเพราะว่า
บอกว่าถูกใจ โอเค อืม
เวลาเรียนในคอร์สออนไลน์ค่ะครูยุ้ยเราไม่ได้เรียนแต่คนไทยเราก็จะมีเพื่อนจากชาติอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในห้องเหมือนเวลาเราเรียนออนไลน์เราก็จะได้อาจจะได้เจอกันเพราะว่าอย่าง Greenwich เองอะค่ะเวลาที่เราเรียนออนไลน์อาจารย์จะสร้างกลุ่ม นะคะ WhatsApp กลุ่มส่วนใหญ่ที่นู่นจะใช้ WhatsApp กันนะคะเราทำเป็น
อืม
WhatsApp กลุ่มเพราะงั้นน้องๆก็จะได้ฝึกนะคะภาษาอังกฤษโต้ตอบกับเพื่อนใน WhatsApp ด้วยมันจะทำให้ภาษาอังกฤษเรานะคะก็น่าจะได้ใช้งานมากขึ้นนะคะค่ะหรือการถามตอบระหว่างที่น้องเรียน
อืมอืม
ผ่านออนไลน์นะคะค่ะ
ได้เลยค่ะทีนี้นะคะ ในแง่มุมของนะคะตอนนี้น้องเรียนม .6 นะคะสามารถที่จะเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์จากเมืองไทยนะคะแล้วก็ต่อยอดต่อเข้า diploma นะคะแล้วก็เป็น pathway ต่อเข้าปริญญาตรีได้เลยนะคะซึ่งนะคะค่าเรียนเนี่ยจะไม่แพงนะคะทีนี้นะคะสำหรับเด็กจบปริญญาตรีก็สามารถเรียนภาษาอังกฤษได้วันหยุดวันธรรมดาทำงานวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้และเอาผลภาษาตรงนี้ต่อเข้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
vocational ได้นะคะเมื่อ border เปิดนะคะสามารถบินไปเรียน
ใช่
vocational ได้นะคะทีนี้มาในส่วนคอร์สก่อนที่เราจะนะคะคุยถึงเรื่องโปรโมชั่นแล้วก็ราคาในไลฟ์สดนี้นะคะเดี๋ยวอาจจะสรุป
ใช่ค่ะ
vocational course ต่างๆให้กับน้องๆฟังนะคะที่ ตามไลฟ์สดนี้เราก็ฟังย้อนหลังเพราะว่าเด็กหลายๆคนนะคะก็จะฟังย้อนหลังนะคะเวลานี้ก็อาจจะเป็น เด็กนะคะที่เด็กนักเรียนนะคะอันนี้จะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าหลังจากโรงเรียนเลิกนะคะแล้วก็เสาร์อาทิตย์เด็กจะค่อนข้างเยอะที่ตามดูไลฟ์สดครูยุ้ยย้อนหลังนะคะเดี๋ยวพี่ตาเองเนี่ยอธิบายให้กับน้องๆว่า vocational course Cert Dip เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ได้ค่ะค่ะน้องๆค่ะที่ Greenwich เองเนี่ยนะคะเรามีคอร์ส Certificate และ Diploma นะคะในส่วนของคอร์ส Certificate นะคะเรามีตั้งแต่ Certificate 2 นะคะ Requirement ของ IELTS เราขอแค่ 4.5 นะคะเป็น Certificate 2 ทางด้าน Business Certificate 3 ทางด้าน Business นะคะ Requirement เราขอที่ 5.0 นะคะแล้วเรามี Certificate 4 นะคะ 4 เนี่ยนะคะเราจะมีตั้งแต่ทางด้าน Business Leadership Management นะคะ Project Management นะคะ Marketing Communication นะคะ ในส่วนของ Diploma เองนะคะเราก็จะมีทางด้านของ Diploma of Business Diploma of Project Management Leadership Management หรือ Marketing Communication นะคะ ในส่วนของคอร์ส Certificate หรือ Diploma นะคะน้องๆ เราจะ require IELTS แค่ 5.5 นะคะ น้องๆค่ะในส่วนของคอร์ส Certificate Diploma นะคะพี่อยากจะขอนำเสนอน้องๆนิดนึงนะคะเผื่อน้องๆตอนนี้นะคะยังไม่ได้เดินทางนะคะ ทีนี้อาจจะมีความสนใจคอร์ส Certificate หรือ Diploma Greenwich เองนะคะเรายังมีคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับคอร์ส Certificate แล้วก็ Diploma นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนก็ตามที่ตอนนี้อาจจะมี IELTS นะคะ 5.5 แล้วนะคะอยากจะเรียนคอร์ส Diploma กับเรา เราจะมีคอร์ส Diploma ทางด้าน Project Management แล้วก็ Leadership Management ซึ่งจะเริ่มวันที่ 26 ตุลานี้นะคะให้น้องๆได้เรียนออนไลน์นะคะน้องๆก็จะเรียนออนไลน์ควบคู่ไปกับเพื่อนที่เรียนอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็ราคาจะอยู่ที่เทอมละ 650 เหรียญนะคะน้องๆเรียนจบแล้วนะคะสมมติว่า border เปิด น้องๆสามารถ transfer วิชาที่น้องเรียนจากเมืองไทยไปนะคะไปที่ประเทศออสเตรเลียได้เลยนะคะแล้วเวลาที่น้อง apply วีซ่าเราก็จะไม่ตัดระยะเวลาการเรียนของน้องๆ เพราะฉะนั้นถ้าคอร์ส1ปีน้องๆก็ยังได้เรียนคอร์ส1ปี ถึงแม้น้องจะเรียนบางวิชาไปแล้วนะคะเผื่อน้องๆคนไหนสนใจนะคะระหว่างนี้นะคะ IELTS ถึงละกำลังคิดว่าจะไปเรียนออสเตรเลียแต่รอประเทศเปิด ระหว่างนี้ถ้าน้องสนใจคอร์ส Certificate Diploma อาจจะยังไม่ต้องเสียเวลารอประเทศเปิด อาจจะมานั่งเรียนออนไลน์ก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งที่ Greenwich เองเนี่ยเราจะมีคอร์ส Diploma และสองตัวคือ Project Management แล้วก็ Leadership Management นะคะค่ะ
ค่ะอันนี้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับน้องเนี่ยน้องๆคนที่นะคะอยากจะเรียนค่าเวลาที่ประเทศไทยก่อนเมื่อ
ค่ะ
border เปิดแล้วก็ทำวีซ่านะคะเอาใบเนี้ยไปต่อยอดนะคะทีนี้นะคะ ในส่วนของ IELTS เนี่ยนะคะถ้าเกิดน้องเขาไม่อยากจะสอบ IELTS นะคะทาง Greenwich มีออนไลน์ placement test ให้กับเด็กนักเรียนไหมนะคะถ้าเกิดเด็กไม่นักเรียนไม่อยากจะสอบ IELTS
ได้ค่ะ ถ้าสมมติว่าน้องๆคิดว่าภาษาอังกฤษของน้องๆเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับก้ำกลึ่งหรืออยากจะลองวัดระดับภาษาอังกฤษตัวเองนะคะ น้องๆสามารถที่จะติดต่อมาที่ Study Plus ได้นะคะ แล้วก็อาจจะทางเราจะมีเขาเรียกว่าเป็น placement test link ให้น้องๆได้เข้าได้สอบนะคะว่าจะได้ทราบว่าระดับภาษาอังกฤษของน้องเนี่ยอยู่ระดับไหนนะคะ หรือถ้าน้องๆหลายคนมีแผนอยากจะต่อคอร์ส Certificate หรือ Diploma อาจจะอยากรู้ว่าภาษาอังกฤษตัวเองสามารถเข้าไปเรียนคอร์สนี้ได้ไหม เราจะมี placement test ให้เด็กสอบ สามารถติดต่อผ่าน Study Plus Thailand ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะนะคะที่สำคัญนะคะสอบภาษาอังกฤษตรงนี้ฟรีนะคะไม่ได้เก็บค่าบริการนะคะแล้วก็น้องๆคนไหนสนใจสามารถที่จะสมัครฟรีได้เหมือนกันนะคะแล้วก็สอบวัดระดับภาษาฟรีด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่เสียเงินค่ะคุณยุ้ยลืมบอกไปค่ะน้องๆเข้ามาสอบได้นะคะถ้าคิดว่าอยากจะลองเข้ามาสอบ
ได้ได้เลย นะคะ
placement test นะคะสามารถเข้ามาสอบได้ค่ะ
ได้เลยค่ะทีนี้มาที่โปรโมชั่นนะคะเมื่อกี้พี่ตาบอกแล้วว่าถ้าเกิดเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะที่เป็นในส่วนของ vocational course นะคะพวกหลักสูตรต่างๆตกอยู่ที่650ออสเตรเลียดอลลาร์ใช่ไหมคะต่อเทอม
ใช่ค่ะ
ก็ตกถ้าเกิดคูณเป็นเงินบาทตกหมื่นประมาณหมื่น
ใช่ค่ะใช่
เองนะคะอันนี้ไม่แพง
ประมาณหมื่นหมื่นหมื่นประมาณ 13,000นิดๆเกือบ 14,000 ค่ะคุณยุ้ยค่ะค่ะ
15,000 13,000ใช่ไหมประมาณนี้นะคะประมาณ14,000ประมาณ13,000 14,000 ซึ่งราคาไม่แพง
ไม่แพงค่ะน้องๆก็สามารถ transfer วิชาที่น้องเรียนนะคะคุณยุ้ยไปได้เลยนะคะ
ได้เลย อันนี้ที่สำคัญนะพูดง่ายๆว่าโอนสามารถที่จะ transfer credit ไปที่ประเทศออสเตรเลียเรียนต่อได้นะคะ อันนี้จะเป็นข้อดีก็คือพูดง่ายๆว่าเรียนรอ border เปิดแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียได้นะคะอันนี้แล้วในกลับมาในส่วนของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ระยะเวลาเราก็ยังให้น้องเหมือนเดิมนะคะเราก็ไม่ได้ตัดว่าน้องต้อง
อืม
transfer ไปแล้วกี่ตัวน้องต้องเหลือระยะเวลาน้อยลงเราให้เวลาเต็มจำนวนเลยนะคะ
อืม โอ้ยดีมากๆเลยให้เวลาเต็มจำนวนด้วยนะคะอันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆเลยเพราะว่าน้องหลายๆคนเนี่ยเขาจะแบบ concern ไงนะคะเพราะว่าอย่างออสเตรเลียบางคนเขาอาจจะทำงานหลังเลิกเรียนหาประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้นะคะในส่วนของโปรโมชั่นที่เมื่อกี้นะคะมีคนคลิกไลค์
ค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเมื่อกี้ลืมบอกในส่วนของโปรโมชั่นในไลฟ์สดนี้เกี่ยวกับการเรียนภาษาเมื่อกี้พี่ตะบอกไปแล้วนะคะเรียนออนไลน์ภาษานะคะประมาณ
<laughs>
2,000 กว่าบาทต่ออาทิตย์ทีนี้ถ้าสมมติว่าน้องเขาลงภาษานะคะยาวแล้วก็อยากจะเป็น continue เพราะว่าทาง Greenwich เองเนี่ยนะคะอยากก็คือมีคอร์สหลากหลายอยากจะเรียนภาษาอังกฤษนะคะที่ในประเทศออสเตรเลียที่ campus นะในซิดนีย์เมลเบิร์นราคาโปรโมชั่นในไลฟ์สดของโปรโมชั่นนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ค่ะน้องๆค่ะสำหรับในไลฟ์สดนะคะพี่ตั๊กจะมี2แยกเป็น2แบบเนาะสำหรับน้องๆที่สนใจเรียนออนไลน์นะคะตอนนี้นะคะจะอยู่ที่130นะคะสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะจะเรียนออนไลน์130เหรียญต่อสัปดาห์นะคะไม่มีค่าสมัครไม่มีค่า material ฟรีนะคะอันนี้ฟรีหมดเลยนะคะแล้วก็สำหรับตัว Greenwich Management College สำหรับตัว Diploma of Project Management นะคะหรือ Leadership ถ้าน้องๆเรียนออนไลน์จะอยู่ที่650ต่อเทอมเดี๋ยวจะส่งโปรโมชั่นเข้าไปให้ทาง Study Plus Thailand แปะลิงก์ไว้ให้น้องๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สำหรับน้องๆหลายคนที่อาจจะไม่อยากเรียนออนไลน์นะคะแต่รอ border เปิดนะคะทีนี้ระหว่างนี้นะคะจริงๆแล้วโปรโมชั่นเนี่ยดีมากๆคุณยุ้ยจะบอกว่าดีมากๆทำงานที่นี่มาก็ยังไม่เคยเห็นโปรโมชั่นดีขนาดนี้นะคะราคานะคะจริงๆแล้วเนี่ยราคาตอนนี้ภาษาถ้าน้องลง24 week นะคะจะตกอยู่ที่ week ละ255เหรียญต่อสัปดาห์นะคะอันนี้เป็นราคาต่อสัปดาห์แต่คุณยุ้ยค่ะน้องๆที่ให้ราคานี้โปรโมชั่น on top ไปอีกนะคะสำหรับน้องๆที่ลง 24 week ขึ้นไปนะคะเราจะให้แพ็กเกจออนไลน์ 4 สัปดาห์ Australian Survival นะคะเพราะฉะนั้นน้องๆจะได้แถมตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนน้องเดินทางนะคะเราจะมีคอร์สออนไลน์ Australian Survival ให้น้องฝึกได้เรียนรู้เรื่องของการใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียการหาบ้านการหางานนะคะเมื่อไปถึงออสเตรเลียการซื้อตั๋วรถไฟอะไรต่างๆนะคะเขาทำกันแบบไหนบ้างเราจะมีคอร์สนี้ 4 สัปดาห์ให้น้องได้เรียนออนไลน์น้องไม่ต้องเสียเงินนะคะ ค่า material ฟรี 20 เหรียญตลอดหลักสูตรน้องลง 24 week น้องลง
อืม
30 week น้องเสียแค่ 20 เหรียญนะคะ
อื
นะคะแล้วน้องนะคะสามารถที่จะไปเรียนปลายปีหน้าก็ได้ค่ะครูยุ้ยนะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะแต่ขอให้น้องจ่ายตังค์เนี่ยค่ะภายในสิ้นปีนี้นะคะแค่นั้นเองนะคะก็สามารถที่จะ
อืม
ยืดการเรียนได้ไปจนถึงปลายปีหน้าเลยนะคะ
อืมในส่วนของโปรโมชั่นเองนะคะถ้าเกิดเป็นโปรโมชั่นถ้าเกิดจะ น้องถูกใจโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถสมัครนะคะแล้วก็ได้เรียนภาษานะคะเป็นก็คือพูดง่ายๆฟรี4 สัปดาห์เป็น Survival 4สัปดาห์ที่เมืองไทยนะคะ
Australia Survival Australia Survival นะคะค่ะ
Australia Survival 4สัปดาห์นะคะแล้วแต่ว่าน้องจะต้องจ่ายภายในปีนี้นะคะ ถูกไหมคะจะต้องลงเรียน
ใช่ค่ะน้องสามารถที่จะลงไว้ก่อนได้ไปเรียนปลายปีหน้าก็ได้นะคะเดี๋ยวรอสถานการณ์ภายในเดือน2เดือนนี้นะคะแล้วเขาคิดว่าภายใน2ถ้าน้องเริ่มตัดสินใจแล้ว
มากกว่า6 เดือน
ค่อยไปจ่ายเงินนะคะภายในสิ้นปีนี้ก็ได้นะคะเพื่อจะไปปีหน้านะคะแล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยน้องไม่ต้องเสียค่าสมัครด้วยเรา waive enrollment fee ให้น้องด้วยนะคะสำหรับ
อืม
น้องๆที่ฟังไลฟ์สดในวันนี้ด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นในไลฟ์สดของครูยุ้ยนะคะ ถ้าเกิดสนใจเนี่ยนะคะ น้องสามารถสมัครฟรีได้ ส่งพาสปอร์ตในกรณีถ้าเกิดเรียนภาษานะคะ สามารถส่งพาสปอร์ตมาสมัครที่ LINE แอดด้านบนนี้ได้นะคะ ในกรณีถ้าเกิดน้องชอบโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถที่จะเรียนภาษาฟรี 4 สัปดาห์นะคะ อันนี้แต่ว่าจะต้องลงภาษา 6 เดือนหรือมากกว่าใช่ไหมคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
รับไปเรียนปีหน้าได้
ใช่ค่ะประมาณ 24 วีคขึ้นไปอะค่ะ24 วีค25 วีคได้เลยนะคะครูยุ้ยค่ะ
อือฮึได้เลยค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยเพราะว่าน้องจะมีค่าเรียนฟรีนะคะในส่วนของ Australian Survival นะคะเรียนของ Greenwich ได้นะคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ในส่วนของ
ค่ะแล้วค่า material ฟรีแค่20เหรียญนะคะ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าลงทะเบียนด้วยนะคะเดี๋ยวนี้ครูยุ้ยก็จะทำ follow up อีกทีนึงนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ใบสมัครให้นะคะสามารถที่จะมาสมัครได้เลยนะคะโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับ vocational นะคะ DipCert จะต้องมีพาสปอร์ตกับ transcript ในการสมัครนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถที่จะถ้าเกิดชอบโปรโมชั่น English Survival ที่จะเรียนภาษาฟรี 4 สัปดาห์เนี่ยนะคะก็สามารถสมัครแล้วก็เรียนต่อออสเตรเลียภายในธันวาปีหน้าได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโปรโมชั่นที่ดีที่เพิ่มเติมให้กับน้องๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วก็คุณพี่ตะมีอะไรเพิ่มเติมให้กับน้องๆบ้างไหมคะ
ก็อยากจะฝากน้องๆนะคะว่าตอนนี้ถ้าน้องๆพี่ตาว่าตอนนี้สถานการณ์หลายๆอย่างมันก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซิดนีย์เองค่ะครูยุ้ยนะคะทาง Greenwich เนี่ยเราจะกลับไปเรียนเต็มรูปแบบนะคะครูยุ้ยคือ face to face ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่อยู่ที่ Greenwich นะคะในส่วนของเรียนภาษานะคะก็จะกลับเข้าไปโรงเรียนไปเรียน face to face ไปทำกิจกรรมได้นะคะในเมลเบิร์นตอนนี้ก็เริ่มผ่อนคลายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้น้องๆหลายคนที่เริ่มจะมองหา นะคะเริ่มจะมองดูเรื่องของคอร์สไปเรียนที่ออสเตรเลียนะคะยังไงลองดูฟังข้อมูลที่พี่ไลฟ์กับทาง Study Plus Thailand นะคะของ Greenwich ที่เรามีศูนย์ภาษานะคะเป็นโรงเรียนภาษาทั้งที่ซิดนีย์แล้วก็เมลเบิร์นนะคะถ้าน้องๆสนใจยังไงพี่ตาฝากไว้นะคะติดต่อมาทาง Study Plus Thailand ได้นะคะค่ะ
ได้เลยค่ะยังไงก็น้อง ที่สปปลาวอาจจะเข้ามาดูที่ช่องนี้เหมือนกันนะคะก็มีทั้งคนไทยกับน้องสปปลาวนะคะยังไงก็วันนี้ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะพี่ตะที่มาให้ข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการเรียนต่อนะคะที่ในประเทศออสเตรเลียนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันนะคะเดี๋ยวคุณจะจัดงานนะคะเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Australian Day นะคะของเดือนหน้านะคะจะจัดเต็มแม็กเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะสถานการณ์ต่างๆมันเริ่มดีขึ้นละนะคะเดี๋ยวไงจะเชิญอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นแบบเป็นออนไลน์เหมือนกันแต่ว่าเดือนหน้าจะจัดทั้งศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะคะก็จะ
ยินดี ค่ะ
เป็นตลอด3วันเต็มแม็กเลยของการเรียนต่อประเทศออสเตรเลียนะคะยังไงเดี๋ยวไว้เชิญนะคะคุณตะนะคะมาร่วมงาน
ค่ะ ยินดีค่ะเดี๋ยวจะเอาข้อมูลส่งไปให้ทาง Study Plus Thailand อีกครั้งหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นที่ทาง
ได้เลย ได้ค่ะ
Greenwich ให้กับน้องๆที่อยู่ในไลฟ์นี้เผื่อครูยุ้ยจะได้แปะลิงก์ไว้ให้น้องๆนะคะ
ได้เลยได้ค่ะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ